สวัสดีครับผมผมบอลชันยิมนะครับวันนี้ครับผมมีสิริมาบอกครับนี่คือ n c r e a s e Magic Hair นะครับโอ้โหบางท่านถามว่าเฮ้ยทำไมแบบม่อค่อยเห็นทรงผมพี่บอลผมงอกหรือว่าผมบางคือผมเป็นคนแบบว่าผมต้องดูแลตลอดนะผมจะเป็นคนเนี้ยบมากในเรื่องทรงผมนะวันนี้ครับ i n นคร s s Magic Hair นะครับปิดผมบางผมงอกคนมีปัญหาผมบางผมงอ คุณลองใช้ตัวนี้เลย n k i s Magic Hair นี่เป็นสเปรย์ที่ทำจากออร์แกนิกแล้วนะเนี่ยนี่เงาะเหรอเนี่ยจะไปงานเนี่ยงอกเนี่ยมีกลิ่นหอมด้วยนะเป็นออร์แกนิกนี่เห็นปะดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องเงาะเยเนี่ยงอกเหรองอะเหรอเนี่ย นี่ยปิดผมบางเนี่ยเห็นไหมนี่เช็ดดูซีนี่งอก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 นี่แล้วล้างออกง่ายแล้วล้างแชมพูออก็อ,ออกเพราะมันคือออร์แกนิกนะนะครับดูครับอินคิสม a จิกแฮร์เฉียบโอ้โหแมงเลย 天津没哭气死了姐